เอาละครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาเปิดตู้กาชานะแน่นอนตามที่บอกเอาไว้ช่วงสรุปตู้กาชานะว่าตู้นี้มาเนี่ยผมไม่พลาดแน่นอนนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ยืนยันเป็นที่เรียบร้อยแล้วคือตู้นี้เนี่ย เป็นตู้สงครามเลือดพันปีนะผมได้ไปเช็คมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันไม่ออกจากตั๋วฟรีที่เป็นแพ็กเกจรายเดือนนะครับเท่ากับว่าเป็นสงครามเลือดพันปีที่ร่วมกับร่มกระดาษนะครับก็เป็นสงครามเลือดพันปีที่ มันมาในธีมเทศกาลนะก็ เซ็งๆเหมือนกัน <laughs> นะหลังๆพี่เขาจับเป็นสงครามเลือดพันปีหมดเลยนะโอ้โหเล่นซะโหดเลยอ่ะไม่เป็นไรนะครับในเมื่อเป็นสงครามเลือดพันปีแล้ว เราก็ภาวนาให้มันเปิดเราได้แล้วกัน <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะได้ใครบ้างนะอ่ะมาลุ้นกันนะครับเริ่มที่ step ที่1ป่ะ ในส่วนของสรุปภาพรวมตู้กาชาผมมีทำไว้แล้วนะเพื่อนๆสามารถไปรับชมได้เลยนะครับ
やめときや。触ったら怪我すんで。
ออกให้เลยครับ step ที่1ฮิราโกะชินจิ สิ่งที่อยากได้มาแล้ว1มีน้องลิลูกะด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวมาลุ้นกัน step ที่1เปิดมาดูดีดูดีเลยนะครับ ล็อกเลย step ที่2โอ้เงียบ3โอ้เงียบอีกแล้วเหรอ อันนี้มาให้เราดีใจเฉยหรือเปล่า4แต่มันเงียบรัวเลยอะ <laughs>
悪いな。俺はガキに。
คลิปนี้ไปเร็วมากนะนี่ถ้าเกิดเราเปิด1 step แล้วจบเลยคือคุ้มมากเลยเมื่อกี้ <laughs> มาเปิด1 step ได้ฮิราโกะคือปิดคลิปเลยนี่โคตรคุ้มเลยนะเมื่อกี้ <laughs> step ที่5
無粋な真似はよしときなよ。
เคียวราคุ ผมมีล้นเกิน5ตัวละ มีเบิ้ลไหม
せっかくなら楽しまなきゃな。
โอ้ แคนดิสโอเคยังโอเคอยู่ครับ ครั้งนี้ได้มา2นะ5 step 3ตัวละครนะก็ไม่แย่มีฮิราโกะด้วย1นะครับ ไปกันต่อ step ที่6ขอเลยได้ไหม baby น่าจะไม่ให้ ทำไม step ที่ไม่การันตีมันถึง ทองรัว เล่นติดอ่างอะเนี่ยมีแต่ทองอย่างเดียวเลยอะพี่ เฮ้ยลุงหน่อย ลุงหน่อยดิเฮ้ย อะไรอะ ต้องเช็คดวงไหม <laughs> โอ้โหพระเจ้าช่วยมันยอดมาก อะไรอ่ะ เปิดมาให้ดีใจแล้วก็ ดึงดวงคืนเหรอ ถ้าทองหมดเลยนี่ผมเศร้าเลยนะ โอ้โหโอเค ลิลูกะโมโมะ
死神の使命は。
ขอบคุณหลุดเลนเลยจ้ะ อะไรอ่ะ 6% ไม่ใช่น้อยเนาะคนดู การันตี เร็วเร็วไหม เร็วนะ มันเร็วเพราะอะไรมันไม่ค่อยได้ลุ้นนะครับมันทองรัวเลยมันก็เลยแบบเร็วแบบนี้นั่นแหละนะ ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ถ้าเกิดไม่ออกหน้าตู้นี้1 step เราหยุดนี้เราโคตรคุ้มเลยนะ
欲しいんですか？
แต่เราไม่ได้หยุดไงโอ้โหน้องมินนี่
あげませんよ。
อยากได้ลิลูกะ เมาส์ double click ครับ ออกงินมาเพิ่ม อีกตัวได้ไหม โอ้ยจะบาอ้างงินผมไม่มีเหรอ โอ้ผมนึกว่าผมมีผมไม่มีนะงินเมาเพชรหน่อย ก็10 step <laughs> หน้าตู้1ตัวนะออกแล้ว step ที่1เลยนี่ถ้าเกิดไม่ออกนี่ น่าจะล่ำไห้นะเดี๋ยว ขออีกสักหนึ่งเดียว <laughs> ขออีกสักหนึ่งออกหน่อยเถอะลิลูกะไอ ออก5ดาวด้วยก็ได้นะ ให้มันเป็น5ดาวก่อนโอ้โหอะไรวะเนี่ย
はじけ、飛び梅。
อะไรวะเนี่ย ทำไมมันทองอย่างเดียวเลยวะไม่การันตีเนี่ยเอ้ยแปลกแฮะ แปลกจริงๆ12อ่ะหมดแม็กให้12เลย โอ้ยเฟกโอ้ยพอ บัดซบมาก ก็สรุปภาพรวมเปิดตู้นะครับ12 step นะครับได้7ตัวละครนะจากดวงไม่ได้6ด้วยไม่รับอิสเนะนะ6ตัวละครนะครับจากดวงดี กลายเป็นดวงโอ้โห ทุเรศ <laughs> ทุเรศมากนะ5ดาวคือโอ้โหแทบไม่ออกถ้าเกิดไม่การันตีนี่แทบจะไม่ออกเลยนะครับก็ ผมสรุปให้ง่ายๆเลยนะ12 step ผมเนี่ยไปออก5ดาวคือ1 5 9 10มันออกแค่4เรากด12มันออกแค่4 1ใน3เท่านั้นเองคือมันน้อยน้อยเกินไปอะครับนะหลังๆผมก็ไม่รู้ว่า มันเป็นอะไรก็ไม่รู้แสงสีทองเนี่ยออกให้ผมรัวๆเลยนะครับไม่ค่อยออกจะลุ้งเลยนะไม่รู้มันเป็นอะไร <laughs> มันเจอบ่อยๆมันน่าหงุดหงิดเหมือนกันนะน่ารำคาญจริงๆดีนะที่มันออกคิราโกะนะก็ เอาจริงๆนะครับถามว่าผมคุ้มไหมครั้งนี้ ผมว่าเฉยๆนะ10 step หน้าตู้1เฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกว่าคุ้ม หรือขาดทุนนะครับยังไม่รู้สึกว่าขนาดนั้นนะครับแต่เราก้าวไปถึง12เลยนะปกติคือ ถ้าเกิด5 step ออกหน้าตู้1ตัวอันนี้ผมว่าคุ้มผมว่าแบบ กำไรผมใช้คำว่ากำไรดีกว่านะครับส่วนถ้าเกิดแบบ10 step หน้าตู้แค่1ผมว่ายังไม่กำไรอ่ะยังปกตินะยังรู้สึกว่าปกติ นะแต่อันนี้คือแบบทองโคตรน้อยเลยอย่างเซ็งเลย <laughs> ยังดีนะไอตัวละครที่หลุด rate ยังมีแคนดิสมีมินนี่ที่แบบเอาไปใช้งานได้อยู่นะเอาไปเพิ่มคัมภีร์ได้เชียวละคู่ผม max ไปแล้วไงนะก็แบบเซ็งๆนิดนึงนะครับก็ถ้าเกิดผมหยุดตั้งแต่ step ที่1เลยอ่ะไอ้นั่นนะโคตรคุ้มนะถ้าเกิดผมหยุดแค่ step ที่1นะแต่เราไม่สามารถรับรู้อนาคตได้เพราะฉะนั้นการตั้งงบเลยเป็นสิ่งที่ช่วยคุณได้นะครับของผมนี่เลยงบมา2 step โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อผู้คนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงเดือนละ35 บาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะเพื่อนๆคนไหนที่จะเปิดตู้นี้ก็ขอให้โชคดีนะครับขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ได้ตัวละครที่ต้องการแล้วกันนะครับไว้เจอใหม่ครั้งหน้าในคลิปวิดีโอรีวิวสวัสดีครับ